มือนี้สี่กับสิบห้าอ่าไปตึกกระดุงเนาะทุกคนเนาะอยู่บ้านสีเสื้อมาตึกกระดุงเนาะอ่ามือนี้ฝนตกทุกคนเอ้ยฝนตกเนาะฝนตกกับอ่าโบแห้งป่าได้แต่ว่ามีน้ำทุกคนเอยไปทุกคนเดี๋ยวสีจะพาทุกคนไปเลยเนาะทุกคนอ่าตึกกระดุงกับตึกอยู่วันยูนาสีเนี่เยเดี๋ทุกคนเออเสื่อว่าน้ำเพามันหลายเนาะเสื่อว่าไผยที่ว่าอ่าตี่สามสีเนาะอ่าคลิปก่อนเนาะทุกคนคลิปก่อนหน้านี้ตอนที่ว่าน้ำท่วมแม่นน้ำมันมาล่า หลายทุกคนเลยแต่ว่ามือน,นี้น้ํโบหลายปานใดแต่ว่ามันจะมีน้ำเนาะทุกคนอยู่วังโทค่ะสี่สิสเบเปอึกเ็ตเบื้องป่าว่ามันจะได้รือบ่เนาะทุกคนเนาะไปะทุกคนเลสโกปไปทุกคนไปติดก,กระดุงกันเลยตอนนี้ก็คือฝนฝอยดะทุกคน,น,นเลยสีกระสีนะเลยเนาะสีลุยฝนเลยอันนี้สี่เป็นคองทุกคนยุไทยสีเอิญว่าจังไดเนาะทุกคนเนาะหรือว,ว่าวีบอ่อค่ะอันนี้คองใส่ป่าเอามือน,นี้เจียวเต็มเลยทุกคนว่าสาัน ไปไปเด็กสีจะขัดข้องก็นนทุกคนบางทีอาจจะใส่กุ๊บก้มเพราะว่าฝนสาจากจะไป,ปน่าบมลุขัดคองทุกคนช่วงน,นี้ขัดคองวะจ้ะใส่กุ๊บก่อนทุกคนเพราะว่ายามฝนเนาะคือว่ามันตกแห้งอันนี้คือก,กุ๊บซสีทุกคนเด็กสีจะตายคือทุก่อน ไปตีกระดุมกันเลยกระดุมกันอันนี้เป็นกระดุมที่แด้ทุกคนเลยไดนจะปาดแล้วปาดสิวเนะาะปลาดสิวปาอ้าวได้แล้วตัวนึงตัวนึงปลาทุกคนเต็มตัวนี่เถี่ยวก,กระดุมตัวหนึ่งปาอ้าว ไปก็ได้ จ้าจ้าสิไปได้บบกจ้าสีไปได้บนน้ำเมื่อนี้คือว่าน้ำบหลายทุกคนเลยจ้าสีลอยน้ำด้วยกรดกใส่ใส่จ้าอุ้ยจ้ามีกพรนขว่าจ้าเออปดกันซะ้าอ้าป้าป้าป้าไปด้ทุกคนเหยีป้าเลจ้าจ้าจจะไปปีนป้าแล้ว Ừ. bà nói bà nói bà nói chạy đi luôn các bạn, được 2 số con, được luôn các bạn, hey mua được cái này, khỏe đỡ khỏe

ไปหุบไปลิงหุบีที่ทุนาท่บุกคนป่าทุกคนเห็น,นดีต้นสีเลย,เลยว้าวบนได้จัตุ น้ำหลายทุกคนเะล Thank you. ได้แล้วปาลาตัวนี้ดีใจดีใจปลาได้ชิบตกอ่วันนี้บ่กวันนี้ว่า เออเนาะน้ำมันมาหลายเลยเพื่ก็คือว่าสีได้หรือบ่อหักก็ได้ตัวหนึ่งปาัๆลื่นๆคือว่าน้ำตัวใส่น้ำมันกำลังมาได้ดีจ่งนี่มันกำลังสีลมกรอจ๊ก

ทุกคนกระดุงที่กระโดดเนาะเดี๋ยวสีจะไปเอากระดุงห่างทุกคนเลยเอามากางเนาะน้ำกระโหลายทุกคนเลยพอดีแบบพอดีฮอตตึกกระดุมนะมาเบิ่งแต่าะสีจะได้เลยบ่เนาะอันนี้คือมาเอากระดุงทุกคนอันนี้เป็นกระดุงห่างเนาะตัวที่สี่ตึกกินหายเป็นกระดุงที่เบิ่งน้องดุยจะมานําไปดุยไปไป,ไปเลยไหมไปเลย

มาบงกแกว่าจีกางผู้เดียวสิไดบเปก็ได้กางกระดุมที่เอ มาดูกันว่ากิจการเป็นยังไง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì đi Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เป็นหมอนตา แ่นั้นเลยระตูงกเตนามปาเลยเราไปตึงบนาวบนาบาากทุกคนมาลุ้นกันว่าเขา้าย่นนโยาเอามาอ้างถุงหมเด้ นีอันนีปลาขาวหรือ่าปลาขาวม่นเนาะเฮ้ยทุกคนดีใจเว้ยยอาว่าจะออกสั้น <c oughs> ไปเลยไปเลย,ย <c oughs> แล้วคิดว่าการตึกจะรุ่งจะคักขนาดพูดไรพูด น้องเดี๋ยวฉัไปซื้อข้าวเ่ะ และตอนนี้สิกามาเฮื่อแล้วเนาะกระซื้อมืดแล้วป่าที่ได้กับทุคนเต็มคอกนี่ที่ส่มสองตทุกคน,น,นวังเทีนทยนเห็นแค่แหละถ้าว่าไปตึกตะเวนก็น่าจะได้นะทุกคนเนาะอันนี้หามงแเละสิจังไปอันนี้ก็โคกงูแล้วได้สองตัวเลยป่าป่าปลาขาวเนาะปลาขาว ปลาขามนน้อยสองตัวเดี๋ยวสิจะปีงกินนะทุกคนเนาะจาะประมาณนี้ทุกคนเลยลองตึกมน,นีิกรคักนินเสียดายแต่ว่ามันขำไวนะมันขำแล้วโคจงนี่สีไปแต่วเว้นนะทุกคนเนาะกาเดี๋ยวเมื่ออื่นสีกะสีลองตึกอีกช่หนึ่งนะทุกคนเนาะไปทุกคนคลิปนี้สีกะสีได้คอโตไปอ่าจี้กินก็ได้สองตัวเราบออิ่มแล้นี่แต่ว่าอันนั้นทุกคนเลยมีแต่คลิปหน้าเด้อเดี๋ยวรอส้มนะว,ว่าสีจะเฮตดคลิปอย่างแล้วกัน บางที่สีอาจจะไปหาหอยกับหาไส่โมงไปไหนนะทุกคนปะทุกคนเดี๋ยวสีจะได้โคตัวจบคีป,ปเพียงเท่านี้ละเด้ออย่าลืมกดไลค์ก็แชร์ก็จะเป็นกำลังใจให้สสีนะทุกคนเดินเจอกันไหมในคลิปหน้ามือหน้าสีเก๋ตัวใหม่ทุกคนเอาหลยหลายเด้ออันนี้ก็คือได้แต่ซองตอ่อเน่ปะเดี๋ยวสีกินผู้เดียวน่าจะอิ่ม <laughs> ไปทุกคนบ๊ายบาย